วันนี้เปรี้ยวมีผ้าตัวละ เก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเปรี้ยวไม่ขายนะวันนี้เหลือ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อของเปรี้ยวที่นี่นะคะ ราคา หกสิบเก้า บาท ผ้ากว้างถึง สอง เมตรนะคะ ผ้ากว้าง สอง เมตร แล้วก็เป็นลายดอกกุหลาบอังกฤษนะ ลายดอกกุหลาบอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นเถาเลื้อยนะคะ มันจะเป็นมันจะไม่เป็นต้น มันจะเป็นเถาเลื้อย มันจะมีหลาย ๆ แบบ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเถานะคะ มันจะไต่ตามบ้าน อันนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นลายดอกกุหลาบอังกฤษนะ สีแรกเลยแล้วกันนะคะ สีเหลืองนะคะ ผ้ากว้าง สอง เมตร แล้วเย็บถุงมาแล้วนะคะ ข้อดีของเขาคือเย็บถุงมาแล้วนะ สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้สีแรกเป็นสีเหลืองนะคะ สีที่สองเป็นสีฟ้าค่ะ ดอกเป็นสีแดงนะ สีฟ้าดอกสีแดงนะคะ สีต่อไปนะคะเป็นสีแดงนะคะ เป็นสีแดง สีต่อไปนะคะเป็นสีชมพูค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ สีต่อไปนะคะเป็นสีเทาค่ะ ดอกสีม่วงสวยมากๆเลยนะคะ ดอกสีม่วงนะ อ่า สีมีแค่นี้นะ ราคา หกสิบเก้า บาท รีบสั่งเลยค่ะ สวยมากๆลายดอกกุหลาบค่ะ